เอาละครับกราบสีผมมาพบกับผมพระมิใจตะปบกับทอบพสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันสิบเอ็ด ถึงตอนที่ สองพันสิบสอง นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานจะดีกว่าครับ ตอนนี้ปรมาจารย์ที่สมแบบหลายคนกำลังคาดเดาเหตุผลทำไมเย่เทียนถึงอยู่ในรายชื่อวิธีสูงสุดตราเป็นไปได้ไหมว่าเย่เทียนได้กลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเสมือนจริงไปแล้วแต่นี่เป็นไปไม่ได้ก่อนหน้านี้เขายังคงอยู่ในขอบเขตปรมาจารย์ที่สมแบบพึงคาดในขอบเขตแห่งการสร้างสรรค์อยู่เลยและเขาจะสามารถกลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเสมือนจริงได้อย่างไรในชั่วพริบตาถ้าหากเย่เทียนไม่ได้เป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเสมือนจริงเขาก็ควรจะเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบพึงคาดในขอบเขตแห่งการสร้างสรรค์ต่อไปเป็นไปได้ไหมว่าเขานั้นได้ตกตายไปแล้วเย่เทียนนั้นเป็นสมาชิกของหอคอยแห่งจุดจบภายในซากปรักหักพังความเป็นนิรันดร์ตามข้อมูลของข้าเขายังไม่ได้ตกตายและถ้าหากเขารุ่งโรจน์ข้อมูลของเขาก็คงแพร่กระจายไปนานแล้วและนั่นก็คงจะทำให้หอคอยแห่งจุดจบนั้นกดไปอย่างมากมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวก็คือเย่เทียนไม่ได้เดินทางเข้าสู่อาณาจักรของประชาชนมิติเวลาแห่งนี้บางทีอาจเป็นเพราะเหตุผลบางประการที่เขาไม่ได้เดินทางเข้ามาในเวลานี้บางทีเย่เทียนอาจจะไม่มีความก้าวหน้ามากนักเขานั้นรู้สึกว่าอันดับของเขานั้นยังคงเท่าเดิมดังนั้นเขาจึงไม่ได้เดินทางเข้ามาเพราะอย่างไรก็ตามเขาจะสามารถอยู่ในอาณาจักรของประชาชนมิติเวลาได้เป็นเวลามากกว่าหลายร้อยล้านปีนิรันดร์ดังนั้นเขาจึงไม่ได้สนใจแต่ถ้าหากเย่เทียนไม่เข้าสู่รายชื่อวิธีสูงสุดนั่นมันก็หมายความว่าเขาจะทำการละทิ้งอันดับดังกล่าวซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องดีถ้าหากปรมาจารย์ที่สมบัติระดับสูงสุดภายในรายชื่อวิธีสูงสุดครั้งล่าสุดไม่ได้เดินทางเข้าสู่อาณาจักรของประชาชนมิติเวลาอันดับดังกล่าวนั้นก็จะถูกเปลี่ยนแปลงแต่อย่างไรก็ตามปรมาจารย์ที่สมบัติสูงสุดที่อยู่บนยอดเขาวิถีสูงสุดนั้นเข้าใจอย่างชัดเจนมากว่าความก้าวหน้าของเย่เทียนนั้นมหาศาลอย่างแน่นอนไม่เช่นนั้นเขาคงจะไม่สามารถเดินทางมาบนยอดเขาของวิถีสูงสุดได้เป็นเรื่องสมเหตุสมผลถ้าหากเย่เทียนจะเดินทางเข้าสู่อาณาจักรประชาชนมิติเวลาในครั้งนี้อันดับของเขานั้นจะต้องเพิ่มขึ้นมาอย่างมากอย่างแน่นอนและเขาจะทำการฝึกฝนภายในที่นี้ได้เป็นเวลาหลายปีและเมื่อพวกเขาคิดถึงเรื่องนี้พวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเย่เทียนจึงไม่ได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งประชาชนมิติเวลาเพราะท้ายที่สุดแล้วมันไม่ได้มีอะไรสำคัญไปกว่าการเข้าสู่รายชื่อวิทยาสุดใช่หรือไม่พวกเขาสามารถเดินทางเข้ามาเพียงครู่หนึ่งและถ้าหากมีอะไรต้องทำจริงๆพวกเขานั้นจะสามารถเดินทางออกไปได้ในทันทีซึ่งอันดับของพวกเขานั้นก็จะคงอยู่เช่นกันณหอคอยแห่งจุดจบปรมาจารย์เยรี่ไม่เข้าใจเช่นกันว่าทำไมเย่เทียนจึงไม่เดินทางเข้าสู่อาณาจักรแห่งประชาชนมิติเวลา ถ้าหากพูดกันตามเหตุผลแรกมันเป็นไปไม่ได้ที่เขานั้นจะลืมเลือนเวลาและปรมาจารย์ชางกูก็รู้สึกสับสนเล็กน้อยเช่นกันเมื่อเย่เทียนไม่เดินทางเข้าสู่ดินแดนของบชนมิติเวลามันแปลกไปอย่างมากถ้าหากเขาเดินทางเข้าสู่ดินแดนของบชนมิติเวลาเย่เทียนจะมีเวลาในการฝึกฝนมากขึ้นเรื่อยๆมันนั้นเป็นโอกาสที่ดีไม่ได้แล้วเราจะต้องเร่งเร้าให้เขาเข้าสู่ดินแดนของบชนมิติเวลาปรมาจารย์ชางกูได้กล่าวภายในใจของเขาเพราะอย่างไรก็ตามรายชื่อผู้เสียสุดหนักยังไม่ได้ถูกตัดสินในเวลานี้แต่หากเย่เทียนเขาเริ่มในตอนนี้อันดับรายชื่อเรียงสุดของเขาก็ยังคงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งมันยังทำให้เขานั้นอยู่ในรายชื่อปีสูงสุดต่อไปหลังจากที่ปรมาจารย์ชางกูได้ทำการติดต่อไปหาเย่เทียนเขาก็เดินทางมาที่หอคอยขนาดย่อของหอคอยที่จุดจบที่เป็นที่อยู่อาศัยของเย่เทียนในทันทีและเขานั้นก็ได้พบกับเย่เทียนในทันทีปรมาจารย์ชางกูเหลือบมองไปที่เย่เทียนและรู้สึกได้ทันทีว่าเย่เทียนนั้นผิดปกติราวกับว่าเขานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตวิธีสูงสุดออร่าของเขานั้นน่าจะเป็นกว่าไปอย่างยิ่งแม้ว่าเขาจะยังคงเป็นปรมาจารย์ที่สูงแบบพึงขั้นในขอบเขตแห่งการสร้างสรรค์แต่ความแข็งแกร่งของเขานั้นดูเหมือนจะใกล้เคียงกับปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดเป็นอย่างมากปรมาจารย์ในขอบเขตแห่งการสร้างสรรค์จะทรงพลังขนาดนี้ได้อย่างไรขอแทบจะไม่เชื่อสายตาในตัวเองคารวะปรมาจารย์ชางกูเย่เทียนได้กล่าวทักทายออกมาด้วยความเคารพปรมาจารย์ชางกูได้ทำการกล่าวถามว่าเย่เทียนในขณะนี้รายชื่อพิธีสูงสุดของอาณาจักรของบชนมิติเวลาได้เปิดขึ้นแล้วทำไมเจ้าจึงไม่เดินทางเข้าไปถ้าหากเจ้าสามารถเพิ่มระดับของเจ้าได้เจ้าจะสามารถใช้เวลาในการฝึกฝนในโลกของบชนมิติเวลาเพิ่มขึ้นไปอย่างมากและใช้ภูเขาวิถีสูงสุดเพื่อทำการบ่มเพาะต่อไปซึ่งมันเป็นโอกาสที่หายากไปอย่างมากแต่หากเจ้าทำการเพิ่มเวลาในการบ่มเพาะและการวัดใจของเจ้าเจ้าก็จะมีความหวังที่จะสามารถเข้าใจวิธีสูงสุดของตัวเองได้ไม่ว่าเจ้าจะไม่สามารถเข้าใจมันได้แต่เจ้าก็คงจะสามารถเรียนรู้วิธีสูงสุดอื่นๆได้มากยิ่งขึ้นหรือทำการยกระดับวิธีสูงสุดอื่นๆต่อไปแต่หากเจ้ายกระดับความเข้าใจของเจ้าความแข็งแกร่งของเจ้านั้นก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาเป็นอย่างมากและถ้าหากภายในอนาคตเจ้าไม่สามารถเดินทางเข้าสู่ดินแดนของบชนมิติเวลาได้การที่จะรับโอกาสเช่นนี้อีกครั้งก็คงจะเป็นเรื่องยากปรมาจารย์ช้างกูก็ไม่เหมาะสมที่จะเดินทางไปยังอาณาจักรของบชนมิติเวลาในเวลานี้เย่เทียนได้กล่าวมาจากสุเมตาทำไมจึงกันเถอะปรมาจารย์ช้างกูรู้สึกสับสนมันแทบจะไม่มีคำอธิบายใดๆที่ว่าเขานั้นไม่มีความเหมาะสมที่จะเดินทางไปยังอาณาจักรของบชนมิติเวลาในเวลานี้นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเพิ่งจะเคยได้ยินปรมาจารย์ช้างกูโปรดดูด้วยตาตัวเองเย่เทียนได้ทำการระงับออร่าอันรุนแรงของเขาบนร่างกายของเขาอีกต่อไป ตู้ออร่าของวิถีสูงสุดทุกประเภทได้แพร่กระจายออกมาจากร่างกายของเย่เทียนวิถีแห่งเวลาวิถีแห่งมิติวิถีแห่งชีวิตวิถีแห่งความตายวิถีแห่งความเร็ววิถีแห่งทองและวิถีแห่งน้ำวิถีสูงสุดมากกว่าหลายพันประเภทได้ล้อมรอบเย่เทียนซึ่งจำนวนของมันนั้นมันมากเกินไปแต่แน่นอนว่าเย่เทียนนั้นแสดงวิถีสูงสุดออกมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นปรมาจารย์ชางกูก็ยังตัวเรียนดูดีอะไรนะเจ้าสามารถทำโทษใจวิธีสูงสุดได้มากมายขนาดนี้เลยจริงงั้นเถอะปรมาจารย์ชางกูถึงกับต้องตกตะลึงปรมาจารย์ที่เสื่อมแบบสูงสุดจนเข้าไปแล้วแต่สามารถทำความเข้าใจวิธีสูงสุดได้เพียงไม่กี่ประเภทเท่านั้นและถ้าพวกเขาต้องการที่จะเข้าใจวิธีสูงสุดของผู้อื่นมันก็ยากเกินไปที่จะสามารถทำได้ในคราวนี้ในสุดเขาก็รู้ว่าทำไมเย่เทียนถึงไม่กล้าเดินทางไปยังอาณาจักรอันบชนมิติเวตาเพราะถ้าหากเขาทำเช่นนั้นเมื่อรายชื่อวิดีโอสุดได้ถูกประกาศขึ้นมามหาอำนาจจำนวนเวททั่วภายในดินแดนแห่งนั้นหรือแม้แต่โลกภายนอกจะต้องตกตะลึงอย่างแน่นอนเมื่อถึงเวลานั้นมันจะนำปัญหาใหญ่มาหาเย่เทียนปรมาจารย์ชางกูข้านั้นได้สร้างได้รับเกินกินชีวิตระดับสูงสุดซึ่งมาทำให้ข้าสามารถเกินกินสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดได้ศักยภาพเพียไฟนั้นมีระดับสูงจนน่าหวาดกลัวหลังจากที่ข้าทำการกินกินมันเข้าไปข้าก็ได้รับสืบทอดศักยภาพของมันและระดับความเข้าใจก็ยิ่งใหญ่ไปอย่างมากมันสามารถศึกษาวิธีต่างได้อย่างง่ายดายดังนั้นข้าจึงสามารถทำเข้าใจวิถีสุดได้อย่างมากมายในช่วงเวลาสั้นๆเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาเย่เทียนได้ทำการเปิดเผยขึ้นมาว่าที่รับกินชีวิตสูงสุดที่เขาสร้างขึ้นมานานมันเป็นที่รับที่สามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวและเขานั้นก็สร้างมันขึ้นมาได้บังเอิญดังนั้นปรมาจารย์ชางกูจะไม่ทำการสอบถามอะไรกับมันอะไรยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่เขาเช่นนี้แล้วปรมาจารย์ชางกูก็ไม่ได้มีข้อสงสัยใดไม่เช่นนั้นบางคนจะเป็นเรื่องยากที่จะทำการอธิบายให้แก่เขาฟังเป็นแบบนี้นี่เองเจ้าโชคดีจริงๆปรมาจารย์ชางกูได้ตกใจหลังจากนั้นปรมาจารย์ชางกูก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าแต่อย่างไรก็ตามการที่เจ้าเดินทางเข้าสู่อาณาจักรอันบริสุทธิ์มิติเวลาเช่นนี้มันก็มีผู้คนจำนวนมากที่สงสัยเรื่องนี้ในความเป็นจริงแล้วถ้าหากเจ้าไม่อยากให้รายชื่ออันดับวิธีสุดทำการสอดส่องวิธีสุดของเจ้านางเรื่องนี้ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่นั่งนี้ถือว่าเป็นสมบัติสำหรับข้าสำหรับข้าหลังจากที่เจ้าทำการขัดเกลาให้มันบริสุทธิ์แล้ว มันจะสามารถปกปิดพลังงานสนใจของวิธีสูงสุดบนร่างกายของเจ้าได้และเจ้าจะสามารถแสดงวิธีสูงสุดแต่ละประเภทออกมาเท่าที่เจ้าต้องการจะแสดงพวกมันออกมาแต่อย่างไรก็ตามสมบัตินี้เขาจะให้เจ้ายืมชั่วคราวเท่านั้นเจ้าจะต้องคืนมันในภายหลังหลังจากนั้นปรมาจารย์ชางกูก็ได้หยิบลูกปัดออกมามันคือสมบัติที่สมบูรณ์แบบสูงสุดเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากแน่นอนว่ามันมีสมบัติที่สมบัติสูงสุดมากกว่าหกสิ่งภายในหอคอยแห่งจุดจบนี่คือสมบัติที่สมบัติสูงสุดมันคือลูกปัดออร่าแห่งการปิดบังแม้ว่าเจ้าจะสามารถทำเข้าใจวิธีสุดที่พลังคล้ายกันก็ตามแต่เจ้านั้นจะไม่สามารถทำการปิดซ่อนออร่าเพียงสุดบนร่างกายของเจ้าได้อย่างสมบูรณ์แต่เจ้าจะสามารถทำได้โดยใช้ลูกปัดออร่าแห่งการปิดบังมันเป็นสมบัติที่หายากไปอย่างยิ่งและเหนือกว่าสมบัติที่สมบัติสูงสุดอื่นๆปรมาจารย์ชางโกได้กล่าวแนะนำขอบคุณปรมาจารย์ชางโกสำหรับการช่วยเหลือเย่เทียนได้กล่าวขอบคุณทันใดนั้นเย่เทียนก็ทำการหยิบลูกปัดปิดบังออร่าจากปรมาจารย์ชางกูมาจากนั้นปรมาจารย์ชางกูก็ได้ออกจากหอคอยขนาดเจ้าของเย่เทียนเย่เทียนนั้นไม่ใช่บุคคลธรรมดาแม้แต่ตัวเราก็ยังไม่สามารถมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาได้มีอารมณ์ที่สูงไปอย่างมากที่เขาจะสามารถทำลายพลังกายวิธีสูงสุดของตัวเองเพื่อทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบซึ่งในกรณีนั้นมันมีความหวังไปอย่างมากที่เขาจะสามารถแสงหน้าข้าภายในอนาคตปรมาจารย์ชางกูได้คิดกับตัวเองมันเป็นเพราะเย่เทียนมีศักยภาพที่แข็งแกร่งเช่นนี้การช่วยเหลือเย่เทียนนั้นจึงถือว่าเป็นการลงทุนเช่นกันเย่เทียนไม่ได้ใช้เวลานานมากนักในการขัดเกลาลูกปัดปิดบังออร่าจากนั้นเย่เทียนก็เดินทางเข้าสู่อาณาจักรแห่งบอชนมิติเดเบตาหลังจากที่เย่เทียนเดินทางเข้าสู่อาณาจักรแห่งบอชนมิติเดเบตารายชื่อวิธีสูงสุดก็ทำการสอดส่องตัวตนของเขาในทันทีทันใดนั้นเย่เทียนเข้าสู่รายชื่อวิธีสูงสุดภายในอันดับที่หนึ่งรอในรายชื่อเพียงสุดมาตาในขณะนี้ปรมาจารย์ที่สมบัติสูงสุดซึ่งเคยอยู่ในอันดับที่หนึ่งรอในรายชื่อปีสูงสุดรู้สึกหดหู่ใจไปอย่างมากถ้าหากเขายังคงอยู่ในระดับดังกล่าวจนสิ้นสุดเวลาเขาคงจะสามารถทำโทษได้และฝึกฝนภายในภูเขาวิถีสูงสุดได้อีกเวลาหลายปีอันดับที่สิบแปดในรายชื่อวิถีสูงสุดปรมาจารย์แห่งจุดจบเย่เทียขอบเขตปรมาจารย์แห่งการสร้างสรรค์เข้าใจวิถีสุดแห่งเวลาวิถีสุดแห่งมิติวิถีสุดแห่งตาวิถีสุดแห่งทองวิถีสุดแห่งไฟวิถีสุดแห่งชีวิตวิถีสุดแห่งความเร็วในขณะนี้รายชื่อวิถีสูงสุดได้ตรวจพบวิถีสุดทั้งเจ็ดคนเย่เทียนซึ่งมันเป็นวิถีสุดทั้งเจ็ดที่เย่เทียนตั้งใจแสดงออกมามันแน่นอนดูแล้ว ด้วยสมบัติที่เสริมแบบสูงสุดอย่างลูกปัดปีบางออร่าดีมันจะไม่สามารถตรวจพบวิธีสุดอื่นๆของเราได้เย่เทียนได้ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกแม้ว่าเขาจะทำการเปิดเผยวิธีสุดเพียงแค่เจ็ดชนิดแต่มันก็สมเหตุสมผลเมื่อพิจารณาจากความเร็วและความก้าวหน้าครั้งก่อนของเขาและความจริงที่ว่าเขานั้นสามารถไปถึงยอดเขาวิธีสุดได้สำเร็จและแม้ว่าวิธีสุดทั้งเจ็ดนี้แต่มันก็ยังคงน่าตกตะลึงอยู่ดีแต่พวกมันนั้นก็ยังไม่สามารถทำให้ปรมาจารย์ในขอบเขตวิธีสูงสุดเดินทางมาจัดการกับเขาในทันทีในตอนนี้ปรมาจารย์ที่สืบบัตรดวงเดินในเบทูรวนแต่ตัวเขาตึงกับวิธีสุดทั้งเจ็ดคนเย่เทียเพราะเขานั้นเป็นเพียงปรมาจารย์ในเขตแห่งการสร้างสรรค์ที่สามารถทำโพสใจวิธีสุดได้ถึงเจ็ดชนิดนี่มันทำให้พวกเขานั้นน่าเขินอายไปอย่างมากและเย่เทียนก็อยู่ในระดับที่สิบแปดรายได้ชื่อปีสูงสุดเขานั้นได้รับเวลาในการฝึกฝนที่นานไปอย่างมากเวลาได้ผ่านไปให้ช้าๆพวกเขาทุกคนก็เริ่มยอมรับความจริงที่ว่าเย่เทียนสามารถทำการศึกษาวิธีสุดได้ถึงเจ็ดชนิดแต่อย่างไรก็ตามวิธีสุดทั้งเจ็ดชนิดนี้มันไม่ได้แม้แต่เป็นเศษเสี้ยวของจำนวนวิธีสุดทั้งหมดของเย่เทียนด้วยซ้ำแต่แน่นอนว่าเย่เทียนไม่ต้องการที่จะเปิดเผยความแข็งแกร่งของเขาดังนั้นเขาจึงยังคงทำการรักษารากฐานการทำเพาะของเขาให้ดูต่ำต้อยไปอย่างมากหลายปีที่ผ่านไปเย่เทียนคงทำการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจนเชี่ยวชาญวิธีสุดตักมากขึ้นเรื่อยๆและความแข็งแกร่งของเขาในก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันในท้ายที่สุดแล้วในระดับของเขาเว้นแต่ว่าเขาจะทำลายขอบเขตอันยิ่งใหญ่กลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบมันก็เป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่จะปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาได้อย่างรวดเร็วในขอบเขตปรมาจารย์แห่งการสร้างสรรค์และเมื่อเขาเชี่ยวชาญวิธีสุดต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆเขานั้นก็เริ่มเข้าใจที่มาของวิธีสุดเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันและแล้วช่วงเวลาหนึ่งก็ได้ผ่านไปความเร็วในการเข้าใจคนเย่เทียเกี่ยวกับวิธีสุดนั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าเขานั้นสามารถจะไม่ถึงแก่นแท้ของวิธีสุดจริงๆถึงเวลาที่เราจะทำการลองรวมคะแนนแปรทั้ง สามพันสามร้อย ราของวิธีแห่งจุดจบแปรเพื่อที่เราจะสามารถเชี่ยวชาญวิธีสูงสุดแห่งจุดจบเย่เทียนได้กล่าวพึมพำกับตัวเองวิธีสูงสุดแห่งจุดจบของคนดันประกอบไปด้วยวิธีแห่งเต๋าทั้งปวงซึ่งมันเป็นการรวมรวมเต๋าทั้งหมดเข้าด้วยกันเอาไว้และในตอนนี้เขานั้นก็ทำความเข้าใจวิธีสูงสุดเอาไว้มากมายเขาจึงมีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะทำความเข้าใจวิธีสูงสุดแห่งจุดจบเป็นเรื่องปกติมันไม่ได้มีวิธีแห่งจุดจบระหว่างกฎเกณฑ์สวรรค์และโลกและไม่ได้มีสมบัติใดๆที่มีส่วนประกอบพลังแห่งเต๋าเป็นวิธีสูงสุดแห่งจุดจบเขานั้นจะต้องทำการสร้างมันขึ้นมาเองและทำการรวมรวมพวกมันได้ด้วยตัวเองเท่านั้นแต่เนื่องจากรากฐานของเย่เทียนนั้นมีความสมบูรณ์มากเกินไปการรวมรวมคะแนนแปรของวิธีสูงสุดแห่งจุดจบจึงราบรื่นไปอย่างมากในตอนเริ่มต้นเมื่อเวลาผ่านไป การเปลี่ยนแปลง สามพันสามร้อย ล้านครั้งก็ได้ถูกหลอมรวมกลายเป็น หนึ่งพัน ล้านครั้งเมื่อเย่เทียนสามารถหลอมรวมได้ถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งเขานั้นก็เชี่ยวชาญวิธีสูงสุดแห่งจุดจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่หลังจากที่เขาเชี่ยวชาญวิธีสูงสุดแห่งจุดจบการหลอมรวมต่อไปนั้นเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากแม้ว่าเย่เทียนจะทำการกินกินวิหกแห่งว่างเปล่าและทำการขาดตกพรสวรรค์ฮบชนที่ซึมบัดจมลงไปทั่วแต่การได้รับต่อไปนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องยากอยู่ดีการเปลี่ยนแปลงก็ร้อยตาแปดร้อยล้านเจ็ดร้อยล้านการเปลี่ยนแปลงยังคงดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่องและเย่เทียนก็เชี่ยวชาญวิธีสูงสุดแห่งจุดจบมากขึ้นเรื่อยๆจนเขาใกล้ระดับต้นกำเนิดของวิธีสูงสุดแห่งจุดจบในตอนที่เทียนทำการศึกษาวิธีสูงสุดแห่งจุดจบเขาก็ไม่ได้ทำการละทิ้งการศึกษาวิธีสูงสุดอื่นๆเขายังคงทำความเข้าใจพวกมันต่อไปสำหรับอาณาจักรต้นกำเนิดวิธีสูงสุดนั้นเย่เทียนจะเดินทางไปยังที่นั้นเป็นครั้งคราวและเขาก็ได้รับสิ่งดีมากมายมาเช่นกันแต่ถ้าหากความแข็งแกร่งของเขาไม่ดีมากพอแม้ว่าเขาจะใช้ร่างกายของรของมังกรไฟมันนั้นก็จะถูกดึงดูดโดยสิ่งมีชีวิตสูงสุดได้แต่มันไม่มีทางที่เขาจะสามารถทำการโฉบเฉยสมบัติดีๆได้โดยไม่รู้ตัวแปดสิบล้านปีหลังก็ได้ผ่านไปเย่เทียนได้ทำความเข้าใจวิธีสูงสุดเพิ่มมาอีก หนึ่งพัน ประเภทในตอนนี้เขาสามารถบรรลุวิธีสูงสุดได้ถึง สองพัน ประเภทแล้วแต่หากตัวเลขที่นี้ได้ถูกเปิดเผยออกไปมันก็คงจะทำให้ผู้ตนนั้นตกตะลึงเป็นอย่างมากในขณะนี้เย่เทียนได้ทำการหลอมรวมกระเดิมแปลของวิธีแห่งจุดจบในรูปแบบต้นกำเนิดของวิธีสูงสุดแห่งจุดจบได้อย่างสมบูรณ์และสามารถหลอมรวมกระเดิมแปลต้นกำเนิดของวิธีสูงสุดแห่งจุดจบจนเหลือกันเพียงเพียงแค่แปดร้อยเท่านั้นซึ่งแม้ระดับนี้การหลอมรวมมันต่อไปเป็นเรื่องยากไปอย่างมากแม้ว่าเย่เทียนนั้นจะยังคงอยู่ไกลไปอย่างมากจากการเปลี่ยนแปลงวิธีสูงสุดแห่งจุดจบที่แท้จริงแต่ในช่วงเวลาดังกล่าวความก่อหน้าของเขาก็มีระดับสูงไปอย่างมากเช่นกันเขาได้สร้างทักษะปรมาจารย์วิธีสูงสุดขึ้นมาหลายประเภทยกตัวอย่างเช่นวิธีสูงสุดตั้งนักรบวิธีสูงสุดเงาฉับพลันวิธีสูงสุดหมื่นใบมีดวิธีสูงสุดอาณาจักรแห่งการกินกินและทักษะวิธีสูงสุดอื่นๆหลังจากที่สร้างทักษะปรมาจารย์วิธีสุดเหล่านี้แล้วความแข็งแกร่งของเย่เทียนก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยอาจจะกล่าวได้ว่าแม้ว่าในตอนนี้เขาจะไม่สามารถที่จะเอาชนะปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดได้อย่างแท้จริงแต่สำหรับปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดก็เป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะสังหารเขาได้เพราะเขามีวิธีการในการรักษาชีวิตของเขามากเกินไปและในครั้งหนึ่งเขาก็เคยเดินทางเข้าสู่อาณาจักรต้นกำเนิดวิถีสูงสุดด้วยตัวเองเพื่อทำการต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตวิถีสูงสุดที่สามารถที่จะกับปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดในระดับอ่อนแอแม้ว่าเขานั้นจะรับบาดเจ็บแต่เขาก็สามารถหลบหนีจากมือของมันได้อย่างง่ายดายดังนั้นปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดทั่วไป จึงยากที่จะสังหารเขาความแข็งแกร่งของราชาปีศาจมังกรหินดานอ่อนแอไปอย่างมากเมื่อเทียบกับปรมาจารย์ที่เสริมแบบสูงสุดเขามีวิธีสุดเพียงแค่หนทางเดียวเท่านั้นก็คือวิธีสุดแห่งความเป็นอมตะและวิธีสุดประเภทนี้ไม่สามารถเพิ่มพลังต่อสู้ได้มากนักแต่มันสามารถเพิ่มวิธีการในการช่วยชีวิตของเขาได้ดังนั้นเขาจึงมีพลังเกือบจะอ่อนแอที่สุดในบรรดาปรมาจารย์ที่เสริมแบบสูงสุดดังนั้นเขาจะไม่สามารถสังหารเราได้อย่างแน่นอนเย่เทียนได้คิดกับตัวเองเพราะฉะนั้นเขาจึงแทบไม่เกรงกลัวปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบอย่างราชาปีศาจมังกรหินอีกต่อไปการละครั้งหนึ่งราชาปีศาจมังกรหินนั้นก็จะเป็นบุคคลที่เราจะต้องทำความเคารพแต่ตอนนี้เราไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวเขาอีกต่อไปแล้วเย่เทียนได้ทำการคิดกับตัวเองต้องบอกเลยว่าความแข็งแกร่งของเขาที่ยกระดับขึ้นมานั้นมันรวดเร็วจนแม้แต่ตัวเขานั้นยังรู้สึกประหลาดใจเวลาอันยาวนานได้ผ่านไปอีกครั้งในขณะนี้รายชื่อการจัดอันดับของรายชื่อวิธีสูงสุดภายในอาณาจักรนบชนมิติเวตากำลังจะเปิดขึ้นอีกครั้งมันก็เช่นเดียวกับครั้งที่แรกเย่เทียนได้ใช้ลูกปัดปิดวออร่าเพื่อทำการเปลี่ยนซ่อนวิธีสุดอื่นๆของเขาในตอนนี้เขาได้ทำการเปิดเผยวิธีสุดเพียงแค่เก้าประเภทเท่านั้นในขณะนี้เย่เทียนอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดในรายชื่อวิธีสูงสุดโดยเขาสามารถเพิ่มเวลาในการฝึกฝนของเขาได้อีกหลายปีและเมื่อพบเห็นกับความก่อนหน้าของเย่เทียนปรมาจารย์ที่ศูนย์แบบคนอื่นก็เริ่มคุ้นเคยกับมันและไม่ได้รู้สึกแปลกใจอีกต่อไปและยิ่งไปกว่านั้นการที่เย่เทียนสามารถทำการศึกษาวิธีสุดได้เพียงสองประเภทในเวลาที่นานเช่นนี้พวกเขานั้นก็รู้สึกว่านี่คือขีดจำกัดของเย่เทียนแล้วในลักษณะนี้เย่เทียนจะไม่ทำการฝึกฝนภายในภูเขาวิถีสูงสุดเพราะมันเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ความช่วยเหลือของภูเขาวิถีสูงสุดนั้นมีผลในระดับทั่วไปต่อเขามากขึ้นเรื่อยๆบางทีหลังจากที่เขาสามารถทำการล้อมตัววิถีสูงสุดแห่งจุดจบเขาด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์ภูเขาวิถีสูงสุดแห่งนี้ก็คงจะไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้ต่อไปหลังจากที่เวลาผ่านไปยาวนานในที่สุดเย่เทียนก็พบปัญหากับคอขวดที่ยากที่แก้ไขต้องกำเนิดของวิธีสูงสุดแห่งจุดจบของเราระดับการรวมรวมเปลี่ยนแปลงของบ้านเหลือเพียงแค่สามสิบสามประการเท่านั้นและเมื่อเขาบรรลุถึงการเปลี่ยนแปลงสามสิบสามประการเป็นที่จะไปแต่เขานั้นก็พบว่าแม้ว่าเขาจะทำการศึกษาอย่างไรเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะหลอมรวมพวกมันได้อีกต่อไปและการที่เขาทำการศึกษาวิธีสุดอื่นๆและเชี่ยวชาญพวกมันแต่มันก็ยังไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้ดูเหมือนว่าเย่เทียนนั้นจะพบกับคอขวดที่ไม่สามารถยกระดับต่อไปได้และเป็นเรื่องยากที่จะยกระดับผ่านต่อไปและโซ่ตัวพลังการเช่นนี้เขาไม่ได้รู้สึกถึงมันมานานมากแล้วครั้งล่าสุดที่เขารู้สึกถึงมันก็คือตอนที่เขานั้นยังอ่อนแอไปอย่างมาก ทำไมเราจึงไม่สามารถหลอมรวมตะไบได้เย่เทียนรู้สึกสับสนเขาจึงได้ทำการไปสอบถามปรมาจารย์ชางกูอีกครั้ง เพราะปรมาจารย์ชางกูนั้นมีความรู้มากมายและอาจจะมีหนทางอยู่เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับว่าเหตุการณ์ขั้นต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเลยครับของครับ